อภิชาติบุตร ณเดชน์เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่แก้วด้วยของขวัญชิ้นนี้เห็นแล้วอึ้ง สุขสันต์วันเกิดแม่แก้ว คุณแม่ของพระเอกหนุ่มซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ ล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่แก้ว งานนี้ณเดชน์ได้จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้เป็นของขวัญ เป็นทองคำแท่ง ซึ่งแม่แก้วได้โพสต์คลิปขอบคุณลูกชาย พร้อมข้อความว่า พ่อเทวดาต่ออายุให้แม่วันนี้ขอบคุณหลายเด้อลูกหลา ขอให้รวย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 เจริญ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 นะครับ หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ เป็นบุญของแม่แก้วจริงๆ เลี้ยงลูกดีมากจริงๆ ยอดอภิชาติบุตรมีความสุขมากๆนะคะ คุณแม่ย่า เทวดาจริงๆค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่นางฟ้ากะบ่มีลูกเป็นเทวดาดอกจ้าแม่แก้ว เพราะแม่แก้วเลี้ยงมาสอนมาดีมากจ้า น่ารักมาก พ่อเทวดาของแม่แก้ว พ่อมหาจำเริญของติง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ